แกต้องเป็นคนซื้อเองนะเพราะแกเอาไปแกเพราะว่า
มาดูห้องชั้นสองค่ะ สวยมันมีสามห้อง อันนี้ห้องน้ำเดี๋ยวนี้เขาทำสมัยใหม่เนาะ นี่สวย สามห้องนะคะ นี่กำลังจะลงบันไดนะคะลงบันได
มันเลยมันดี
สวยมีที่จัด
มันไม่มันลาดอะมันลาดมัน
กำลังลงนะคะมาดูบ้านทีนี้ ของแม่ดอง กับลูกชายสองคนหุ้นกันซื้อคนละหลัง
อันนี้ หมายถึงว่าเวลาเราทำเรื่องนี้กับ
ดูสวย
ธนาคาร เราไปยื่นโดยตรงใช่ไหมคะ
มันจะมีพี่ที่ฝ่ายหนึ่งเดี๋ยวมาจัดการคุย
อ๋อฝ่ายขาย
แล้วยื่นกับธอสใช่ไหม
สวย
มันให้เราเลือกได้
สวยค่ะ
เลือกได้ใช่ไหม
นี่
ดูชอบหน้าบ้านเนี่ยชอบอยู่เลย บรรยากาศสวยมากนี่เราชอบ
หน้าบ้านมันกว้าง
รั้วแบบเนี้ยเราอยากจะที่บ้านหัวหินเรา ว่าเราจะปลูกต้นไม้ แบบนี้นะสร้างกำแพง
หน้าบ้านกว้าง
แล้วเอาต้นไม้เนี่ยเสียบข้างใน เราชอบแบบเนี้ยมันเป็นสัดส่วนเลย เงียบพักต่อการพักผ่อน มุมหญ้าชอบไปนี่
ไม่มันหน้าบ้านมันกว้าง
เนี่ยข้างบ้านนะปลูกผักอะไรก็ได้เล่นๆนี่ปลูกผักอะไรก็ได้เล่นๆไกลตลาด
เออเนาะ อืม
มันอยากไอ้นู่น
แม่ 129บ้านเลขที่
เนี่ยชอบอยู่เนี่ย
อะไรวะมีแต่เลขเก้า
อันนู้นหนึ่งอะไร
129กับ129/1
139
129กับ
129
บ้านเขาสะอาดนะขนาด
129/1
บ้านเรา
ยังไม่มีฝุ่นเลยยังเดิน
มันเหมือน
ทำไมบ้านเรา
ได้ถอดรองเท้าได้
บ้านเลขที่เดียวกันเนี่ย
เออ
สบาย
แต่มันมาแยกทับไง
เออไม่แล้วทำไมบ้านเลขที่ของเรามันเป็น 9
สวยอะดูดิข้างนอก
ไม่แม็ก ไอ้แม็กจอง
ได้มันจะเลี้ยงปลาไม่อยากให้มันเลี้ยงปลากัด
นู่นข้างนู้นก็สวย นี่สวย โอ้มีต้นไอ้นี่กินด้วยต้นอะไรนะต้นสะเดา ใช่ไหมใช่ต้นสะเดาไหมต้นอะไรไม่รู้ มันไม่ใช่ต้นสะเดาค่ะมันต้นอะไรไม่รู้กินไม่ได้ แต่เราชอบรั้วมากเลยมัน ดูแล้วชอบมาก รั้วมันเนี่ยชอบรั้ว เดี๋ยวไปเอาต้นไม้ใส่บ้านหัวหิน ข้างหน้าแบบนี้ สวยสวย ชอบข้างๆบ้านนี่ไหมปลูก
นี่บ้านคุณที่เราซื้อ3 ล้านกว่าเกือบ4 ล้านเนี่ยสองหลักควบ
เนาะ
เนี่ยไม่ใช่สองหลักคือเท่าสองหลักควบเนี่ยแล้วมีที่ดินเลยไปอยู่
ปลูกอะไรได้สบาย
แต่มันนู่นนครสวรรค์มันอย่างว่ามันก็ต้อง
โอเคนะคะเพื่อนโอ้